ของเราในวันนี้ครับเอาละครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวเราครับจะเคาน์ดาวน์นะครับพร้อมๆกันนะครับเอาละครับในโอกาสนี้ผมจะขออนุญาตนะครับเคาน์ดาวน์ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับเอาละครับในช่วงนี้อ่าแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะให้สื่อมวลชนนิดนึงครับบางคนเพิ่งตั้งกล้องเลยครับ <laughs> อ่ะทันไหมครับด้านนี้ทันนะครับเอาละครับในช่วงนี้อ่า ห้า สี่ สามสองหนึ่งครับขอเสียงปรบมือดังๆครับกับการเปิดงานมหกรรมครับภูมิปัญญาผู้สูงอายุกลุ่มสนุกนะครับสร้างสุขทุกช่วงวัยครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับขออนุญาตในการเก็บภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตเก็บนะฮะดอกไม้นะฮะตรงกลางออกสักเล็กน้อยครับกับโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการและผู้ประสบปัญหาทางสังคมกลุ่มสนุกนะครับกับกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการถ่ายทอดภูมิปัญญาครับในโอกาสนี้นะครับต้องบอกว่าทุกท่านน่ารักมากๆเลยร่วมถ่ายภาพบรรยากาศนะครับหรือท่านไหนอยากจะถ่ายด้านหน้าก็มายืนได้เลยนะครับอ่ะอ่าอ่า อ่าได้ครับทุกท่านยังคงนั่งอยู่นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเก็บภาพด้านนี้แล้วท่านจะลงมาถ่ายนะฮะหันหลังด้านนี้นะครับเพื่อให้ได้ภาพบรรยากาศของทุกท่านเลยซึ่งวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่อ่ะหนึ่งสองสามครับยิ้มหวานๆเลยนะครับวันนี้ใครยิ้มเยอะขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปีนี่นะครับอ่ะยิ้มหวานๆยิ้มหล่อๆครับ สุขภาพดีทุกๆท่านเลยวันนี้สื่อมวลชนของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ามุมด้านหน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับในมุมถัดไปครับจะมาร่วมถ่ายภาพบรรยากาศด้านหน้าขอใครขออนุญาตเรียนเชิญครับทางด้านท่าน